เอาดิ
พร้อมครับ
นี่บังกล้องเขาดินี่บังกล้องอยู่
โอเคครับ
สวัสดีครับ พูดถึงคู่เอกในรายการวันนี้ครับ ทั้งหมด 8 คู่เลย ครับ
วันนี้น่าจะเป็นคู่ที่คนอยากดูที่สุดนะครับสามเอกับธงน้อยนะครับเป็นคู่ที่ผมเชื่อว่าป้องกันแชมป์ด้วยนะครับธงน้อยเองก็เป็นการป้องกันแชมป์ครั้งแรกนะครับแล้วก็มีเงินรางวัลที่รออยู่คือ100,000 บาทสำหรับแชมเปี้ยนนะครับในวันนี้นะครับก็ไม่รู้ว่าจัดอะไรให้สามเอเหมือนกัน ไม่รู้จัดอะไรให้สามเอเหมือนกันนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นคู่ที่ตื่นเต้นเร้าใจจะเดินได้ตรงไหนเนี่ยเอาจริงอยากรู้ เดินยังไงฮะ
เดินไปเรื่อย
เดินไปเรื่อยบี้เลยไหมบี้เลยคิดว่าจะบี้เลยไหม
เอ้ยเดินเรื่อยๆโดนแข้งนะ
บี้เลยไหม เอาให้หมดแบบเอาให้แบบหมดเกลี้ยงเลยอย่างนี้ไหม เขาดูไปดีมีแบบฟันศอกเลยป่ะ กูหลอกถามมึงเหรอฮะ
มีทุกลูก
มีทุกลูกเลยเหรอโอ้โห
โอ้ย
หัวอย่างนี้ บ้าบอ
3A ใจหายเลยครับเจอคำถามเข้มหอดแบบนี้
แล้วเป็นไงเราคิดว่าเราเป็นไงวันนี้ เจอเขาสูงขนาดนี้กังวลเลยไหม
ก็จะทำให้เต็มที่ครับ จะให้สนุกครับเต็มที่ครับ
รู้ สึกโกรธอะไรไหมว่าจัดมวยอะไรมาจัดธงน้อยมาไฟแรกเลยอะไรเงี้ย
ครับก็ผมเลือกเองครับผมเลือกเอง
อันนี้เขาเลือกเองนะเขาเลือกเองนะเขาเลือกเองนะ
อ่ะ จริงหรือเปล่า อ่ะ
เอาเลือกแล้วนะก็ต้องรับผิดชอบตัวเองนะ
ครับ
ไม่มีใครช่วยได้แล้ว นะก็ต่อยสนุกคู่เอกต่อยสนุกต่อยให้สมกับการรอคอยของแฟนมวยนะครับเพราะว่าวันนี้ผมเชื่อว่าคนที่ตีตั๋วมาก็น่าจะ 70-80% แหละอยากดูมวยคู่นี้นะครับเป็นหลักนะครับก็ต่อยให้สนุกให้ที่เป็นที่ประทับใจนะครับใครแพ้ใครชนะไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าเป็นเกมกีฬาพี่น้องกันเหมือนเดิมเนาะอ่ะเดี๋ยวลองดูครับว่าคืนนี้จะจบกันแบบไหนคู่นี้
ครับ ครับผมครับขอบคุณครับ
ครับผม